สวัสดีครับน้องๆอยู่กับพากย์เกมบอลไทยนะครับผมก็มาอยู่กับเกม FIFA22 นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดของการฝึกซ้อมการยิงประตูนะเราก็จัด chanathip songkrasin มานะครับจากคอนซาโดเลซัปโปโรครับ เออเอามายิงประตูกันเลยนะ ดูการยิงประตูทั้งหมดจะเป็นยังไงครับเราก็จะใช้ชนาธิปทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมาอันแรกเลยนะเริ่มแรกนี่ก็เป็นตัว C ด้านซ้ายล่างนะครับ ก็เป็นการยิงประตูแบบเบื้องต้นนะเรามาจัดกันเลยนะครับผมลักษณะนี้ก็จะยิงประตูมีลูกบอลทั้งหมดแปดลูกนะครับเดี๋ยวเราจะเรียงจากซ้ายไปขวาดีกว่า มาครับชนะครับชนะชนะกดครับเอาชนะไปไหนวะเฮ้ย เออกดทางนี้ อ๋อติดเซฟ เอามาอีกลูกหนึ่ง อ่าเป็นไงชนะสุดๆอีกลูก นี่ อันนี้ก็นี่โก อะไรเนี่ย โอ้โหจะบอกว่าไม่เหนียวมันเหนียวเลยเว้ย มาอีกทีชนะยิงครับอือหือ ยิงเข้านี่ได้คะแนนเยอะเลยนะ ยิงอีกทีชนเสาเสียบแหมไม่ลูกสุดท้ายครับ โอ้โหยิงไปไหนเฮ้ย ยิงไปไหนเนี่ยชนะเนี่ย มารอบที่สองกับการฝึกซ้อมการยิงประตูของชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการยิง ประตูโดยที่ยิงตรงเป้านะ ยิงเจอเจอเป้านี่ก็ยิงตามเป้าไปเลยทีเดียวนะครับผม อ่าเดี๋ยวมากันเลยนะครับยิงให้มันตรงเป้าเอาเรามาตรงกลางก่อนนะ เอาจัดไปฮะ เอาอันนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอามาอีกลูกโอ้โห ยิงยังได้อีกทีหนึ่งนะ มาอีกรอบหนึ่งนะครับฟัวนั่นโอ้โหสุดยอด มากดอีกทีหนึ่ง โอ้โห ก็ยังตรงเป้าอยู่นะ ถามว่ายิงนี่ยิงไปตรงไหนเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็พยายามยิงให้ตรงกรอบอย่างเดียว นี่เป็นไง ยิงยังไงก็คมชนาธิป เอามาอีกลูกโอ้โหสุดยอดครับ เรียบร้อยการยิงประตูรอบที่สองนะครับผมเดี๋ยวก็มากันต่อรอบที่สามครับ